คน แล้วทุกคนคิดดูว่า ตอนเนเน่อายุอันนี้คือตอนเนน่าจะอยู่เท่าประมาณแพทกับเจลลี่อะแล้วเนทำอะไรแบบนี้อะ อุ้ยพูดถึงแล้วมาเลย อุ้ยพูดถึงแล้วมาเลยแรงมาก
สวัสดีค่ะ
พูดถึงแล้วมาเลย
ทำไมจ๊ะ
ยังไม่จบชื่อด้วยซ้ำ
อะไรจ๊ะ พูดอะไรนินทาอะไรกันคะ
ยัง ไม่แค่แบบกล่าวถึงอะ แต่คือยังไม่จบชื่ออะ
ทำไม ทำไม
คือยังไม่จบชื่ออะ
ทำไม
ยังไม่จบชื่อที่กล่าวถึงอะ
ทำไมจ๊ะ
เออตายยากจริง ยังไม่จบชื่อที่กล่าวถึงอะ แบบ
มามามา
ฉันบอกว่าตอนฉันอายุเท่าเธอฉันทำอย่างนี้อยู่ ฉันกำลังแบบเต้นให้เพื่อนฉันดูอยู่ ทางแบบ live video แบบ video call แต่มันมีแอปสีฟ้า ให้ call กับเพื่อน เป็นกลุ่ม เนี่ยฉันทำแบบนี้อะ ฉัน call กับเพื่อนนะฉันม.3อะ ฉันเต้นบัลเล่ต์ให้เพื่อนดูอะ ฉันบอกว่าฉันอายุเท่าเธออะ แล้วแกดูว่าฉันทำอะไรอะแล้วแกดูแกตอนนี้ดิ ฉันจะรู้ พื้นที่ก็มีอยู่แค่เนี้ยก็จะเต้นอะ งง พูดไม่ถึงวีด้วยซ้ำ ตลกอะก็คือจะเต้น